สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
นี่คือรายการรู้ รอบโลก
วิทยาศาสตร์ครับ รายการที่จะพาน้องๆทุกคนนะครับ ไปไขความลับของสิ่งมีชีวิต พืช พลังงาน และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยวิทยาศาสตร์ครับ
พี่แห้วครับซิวๆพร้อมไปเดินป่าแล้วครับ
ดีเลยครับ งั้นวันนี้นะครับพี่เฮาจะพาน้องซิลซิลกับน้องๆทางบ้านเนี่ยนะครับ ไปสำรวจป่าที่อุดมสมบูรณ์กันครับ ไปดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
มีต้นไม้ใหญ่สีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีคนให้ปุ๋ย ไม่ต้องมีคนให้แร่ธาตุไม่เหมือนกับต้นไม้ที่อยู่ตามไร่ตามสวนเลยล่ะครับ
แล้วใครเป็นคนดูแลป่าไม้ล่ะครับ
อย่างนั้นเนี่ยเราต้องตามหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
งั้นรีบไปกันเถอะครับ
ที่นี่มีป่าไม้กว้างใหญ่ปกคลุมมากมาย และมีลำธารสะอาดหลายสายไหลรินในป่าตลอดทั้งปี ทำไมจึงมีน้ำอยู่อย่างสม่ำเสมอได้ ความลับซ่อนอยู่ภายในดินนั่นเอง เราจะลองขุดดินเป็นก้อนสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งขึ้นมา ภายในดินมีซากใบไม้ทับถมกันหลายชั้น ชั้นต่างๆเหล่านี้จะกรองและเก็บกักน้ำฝนที่ตกในป่า ภายในชั้นดินที่มีซากใบไม้มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่กินซากใบไม้ พวกมันกินใบไม้และทำให้เกิดช่องที่ให้น้ำที่เก็บกักไว้ไหลผ่านได้ รากไม้ก็ทำให้เกิดเส้นทางใต้ดินสำหรับให้น้ำไหลผ่านเช่นกัน นี่เป็นคำตอบว่าทำอย่างไรจึงมีน้ำสะอาดในป่าตลอดเวลา มาสังเกตโซ่อาหารของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่ากัน ภายในป่ามีแมลงเล็กๆอย่างเช่นหนอนคอยกินใบพืช จากนั้นนกก็มากินแมลงเหล่านั้น และจากนั้นนกที่ใหญ่กว่าเช่นนกอินทรีและเหยี่ยวก็มากินนกเหล่านั้น ภายในป่ามีใบไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้นดินมากมาย มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้ เราโกยใบไม้ออกและได้พบใบไม้ที่เน่าเปื่อยอยู่ข้างใต้ ลึกลงไปอีกเราได้พบดินสีดำอ่อนนุ่ม ไส้เดือนและแมลงต่างๆที่อาศัยอยู่ใต้ซากใบไม้ช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ เราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างดินกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินกัน ต้นไม้ในป่าจะผลัดใบทุกปี ใบไม้ที่ร่วงหล่นเหล่านั้นจะถูกเชื้อราย่อยสลาย กิ้งกือและสิ่งมีชีวิตอื่นๆจะเคี้ยวใบไม้ที่อ่อนนุ่มให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆและถ่ายมูลออกมา จุลินทรีย์ย่อยสลายมูลทำให้ดินเป็นสีดำและอุดมสมบูรณ์
ตัวช่วยที่ทำให้ต้นไม้ในป่าเจริญเติบโตได้นะครับ นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่อยู่ในดินนั่นเองครับ
แล้วมันมีวิธีอะไรล่ะครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับพี่แฮวจะทำการทดลองให้น้องซิลซิลแล้วก็น้องๆทางบ้านเนี่ยได้ชมกันนะครับโดยการนำกิ้งกือแล้วก็ไส้เดือนเนี่ยมาไว้ในอ่างแก้วแล้วก็ใส่เศษใบไม้ลงไปไปดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตื่นเต้นจังเลยครับงั้นเราไปดูกันเลยไหมครับ
เราใส่แมลงหลายชนิดที่อยู่ใต้ชั้นของซากใบไม้เช่นกิ้งกือและหมัดไม้ลงไปในจานแก้วที่มีซากใบไม้อยู่ ในเวลา3 วันซากใบไม้ทางด้านซ้ายมือจะถูกกินหมด มูลของหมัดไม้มีรูปทรงสี่เหลี่ยม ส่วนมูลเหล่านี้เป็นมูลของกิ้งกือ มูลของมันเป็นก้อนสีดำ นี่คือมูลของไส้เดือน มูลทั้งหมดนี้ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ ร่วนและมีความชื้นเพื่อทำให้พืชเจริญเติบโต ไส้เดือนช่วยทำให้ดินที่อยู่ใต้ชั้นซากใบไม้อุดมสมบูรณ์ได้ มาตรวจสอบกันว่าพวกมันทำได้อย่างไร เราใส่ไส้เดือนหลายตัวลงไปบนดินที่มีซากใบไม้ที่เน่าเปื่อยแล้วอยู่ด้านบน เราใช้ดินสีเหลืองเพื่อทำให้มองเห็นดินและซากใบไม้ได้ง่ายขึ้น ไส้เดือนพยายามขุดลงไปใต้ดินลึกลงไปเรื่อยๆ ขณะที่ไส้เดือนมุดลงไปใต้ดินพวกมันได้ขุดโพรงทิ้งไว้ด้วย โพรงเหล่านี้เป็นช่องทางส่งอากาศและน้ำซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ในตอนแรกดินและซากใบไม้จะแยกกันอย่างชัดเจน แต่ในเวลา10 วันพวกมันจะผสมรวมกันเป็นแบบนี้ ในดินเหลืองเราจะเห็นเส้นบางเส้นอยู่ เส้นสีดำทั้งหมดนี้คือมูลของไส้เดือน ไส้เดือนกินซากใบไม้ที่เน่าเปื่อยและปล่อยมูลไว้ในดิน ปริมาณของมูลที่ไส้เดือนปล่อยออกมาในแต่ละวันจะมากเท่ากับน้ำหนักตัวของพวกมัน ไส้เดือนมีบทบาทสำคัญในการนำสารอาหารจากซากใบไม้ไปสู่ดิน
จากการสังเกตเนี่ยนะครับ ก็พบว่าไส้เดือนเนี่ยกินเศษซากใบไม้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ถ่ายมูลลงดิน นี่คือการให้อาหารดินของไส้เดือนนั่นเองครับ
ในมูลสัตว์เหล่านี้มีอะไรทำให้ดินอุดมสมบูรณ์และต้นไม้โตถึงขนาดนี้
ถ้าอยากรู้คำตอบนะครับ เราไปฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าครับ
ครับไส้เดือนนะครับรวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆเช่นพวกไรนะครับพวกแมลงหางดีดทั้งหลายแหล่พวกนี้เนี่ยนะครับมีบทบาทที่สำคัญในระบบนิเวศมากเลยคือจะช่วยในการย่อยนะครับเศษซากต่างๆทั้งใบไม้นะครับทั้งเศษไม้ต่างๆเนี่ยที่ปกติเนี่ยย่อยได้ยากนะครับให้มีขนาดเล็กลงเล็กลงพอที่แบคทีเรียนะครับแล้วก็เชื้อราเนี่ยจะสามารถย่อยไปได้ซึ่งในพวกลำไส้ของพวกไส้เดือนนะครับหรือพวกแมลงต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีแบคทีเรียและเชื้อราอยู่นะครับซึ่งจะช่วยในการย่อยซึ่งพอไส้เดือนกินซากข้างบนแล้วนะครับก็จะลงไปข้างล่างนะครับไปถ่ายมูลข้างล่างหรือบางตัวกินจากข้างล่างแล้วขึ้นไปข้างบนทำให้เกิดการหมุนเวียนของแร่ธาตุในแนวตั้งนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้เป็นบทบาทที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตในดิน
ไปสำรวจป่าวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ได้รู้ว่าไส้เดือนและแมลงอื่นๆมีความสำคัญต่อพื้นดินอย่างไรบ้าง
ในผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีสิ่งมีชีวิตต่างๆอยู่มากมายเราสามารถใช้วิทยาศาสตร์อธิบายความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆได้เพราะวิทยาศาสตร์แทรกซึมอยู่ทุกที่และทุกๆอย่างรอบตัวเรารอให้เราเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้อีกมากมาย
แค่สังเกตตั้งคำถามและคิดต่อยอดโลกใบใหญ่ก็จะถูกย่อให้เล็กลงด้วยวิทยาศาสตร์ครับ
วันนี้นะครับรู้รอบโลกวิทยาศาสตร์ลาไปก่อนเราสองคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ